นะครับ การแบ่งครึ่งก็คือการแบ่งสองส่วนจุดกึ่งกลางคือการแบ่งสองส่วน นี้ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้แบ่งแค่สองส่วนเนี่ย เอ จี นะครับมันถูกแบ่งเป็นหกส่วนด้วยกันครับนะ จุด B จุด C จุด D จุด E จุด F นะครับ แบ่ง เอ จี ออกเป็นหกช่วงเท่าๆกันนะครับ เมื่อเรารู้พิกัดของปลาย ที่จุด A รู้พิกัดของปลายที่จุด G รู้พิกัดของปลายสองข้าง เราจะหาพิกัด ของจุดแบ่งเหล่านี้ได้อย่างไรนะครับ โอเค เราก็ค่อยๆดูครับว่า x นั้นเปลี่ยนแปลงอย่างไร เพิ่มขึ้นหรือลดลง นะครับจาก A ไป G นะครับมองจาก A ไป G นะครับ x เปลี่ยนแปลงจากลบสี่ไปเป็นสิบสี่แปลว่า x เพิ่มถูกไหม มองจาก A ไป G นะ จากลบสี่ไปเป็นสิบสี่แปลว่ามันเพิ่มเท่าไหร่ ก็ต้องเอาสิบสี่ตั้งลบด้วยลบสี่ใช่ป่ะ เมื่ออยากรู้ว่ามันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ก็ต้องจับลบกันใช่ไหม สิบสี่ลบด้วยลบสี่มันได้สิบแปด มันถูกแบ่งเป็นหกช่วง หกช่วงมันเพิ่มไปทั้งหมดสิบแปดแปลว่าแต่ละช่วงมันต้องเพิ่มทีละสิบแปดหารด้วยหก แต่ละช่วง x จะเพิ่มทีละสาม ตรงนี้ x เป็นลบสี่ พอบวกไปสามครับลบสี่บวกสามได้ลบหนึ่ง ลบหนึ่งบวกอีกสามได้สอง สองบวกอีกสามได้ห้า ห้าบวกอีกสามได้แปด แปดบวกสามได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามได้สิบสี่พอเข้าใจวิธีไหมครับ หลักการง่ายๆแค่นี้เลยครับ มันจะถูกแบ่งกี่ส่วนก็คิดอย่างนี้ แต่ถ้าเราไปเรียนแบบที่จำเป็นสูตรเราจะไม่เข้าใจอะไรเลยนอกจากว่าท่องสูตรเอา ตอนขึ้นม สี่ เราก็จะไปเจอสูตรแบบนี้ แต่เราไม่ได้เรียนมันให้เข้าใจแบบนี้ เราจะเรียนโดยการที่ท่องสูตรแล้วก็แทนตามสูตร ทั้งที่จริงแล้วมันเข้าใจได้ง่ายๆแค่นี้ มันอาจจะเพิ่มก็ได้มันอาจจะลดก็ได้นะแล้วแต่มันนะ มาดูค่า y บ้างนะ จาก A ไป G นะ จากสองไปเป็นสาม สองแปลว่า y ก็เพิ่มเช่นเดียวกันใช่ไหม y เพิ่มกี่หน่วยครับ จากสองไปเป็นสาม สอง y จากสองไปเป็นสามสอง y เพิ่มกี่ สามสิบ หกช่วงมันถูกแบ่งเป็นหกช่วงนะทำให้เพิ่มสามสิบแสดงว่าแต่ละช่วงมันต้องเพิ่มทีละ แต่ละช่วงมันจะเพิ่มช่วงละ เออสามสิบหารด้วยหกก็ได้ห้า ดังนั้น ถ้าตรงนี้เนี่ยค่า y มันเป็นสองอยู่ บวกไปห้า y ตรงนี้จะเป็นเจ็ดบวกไปห้าเป็นสิบสอง บวกไปห้าเป็นสิบเจ็ดบวกไปห้าเป็นยี่สิบสอง บวกไปห้าเป็นยี่สิบเจ็ด เออ บวกไปห้าตรงนี้ก็เป็นสามสองเนี่ยครับก็ไล่พิกัดได้หมดเลยครับ ไม่ต้องจำสูตรเลย